นี่ดีเล็ก
ตอนนั้นทีเล็กเหรอลูกนะหันหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อย หันหน้าทีเล็กมาหาป๊าป๊าหน่อยตัวยังไงมันหน้ามันยังไง หน้าทีเล็กสู้กันสิ ไหนสู้กับทีเล็กอุ้ย งั้นเลยเหรอ
อุ้ยได้ลงตาเลยอ่ะ อักได้ลงตาอ่ะ
<laughs> ฮักใส่รองเท้าเหรอ วันนี้รักจะเล่นอะไรลูก
เล่นไดโนเสาร์
เล่นไดโนเสาร์เหรอ ไหนมาดูซิมาดูทางนี้เลยลูก
ไปเบิด ไปเบิดบอลลมไอ้หนูเนี่ย
แอร์ลูกไม่ใช่พัดลมลูก
ไปเบิดไอ้หนูเนี่ย
ป๊าป๊าไงป๊าป๊าเปิดแอร์ครับ ป๊าป๊าเปิดเอง มานั่งลงนั่งลง มีตัวอะไรบ้างครับรักจะเล่นไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มีตัวไหนเอามาโชว์
ไดโนเสาร์กับอัก
กับอะไรอีก
กับดีเล็ก นี่ดีเล็ก
ตอนนั้นทีเล็กเหรอลูกนะหันหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อย หันหน้าทีเล็กมาหาป๊าป๊าหน่อยตัวยังไงมันหน้ามันยังไง หน้าทีเล็กมันยังไงอะ อ๋ออย่างนั้นเหรอมีฟันด้วยเหรอครับ
มีหมูด้วย
มันกัดได้ไหมครับทีเล็กมันกัดได้ไหม
มันกัดได้
กัดใครอะครับ
ขาลัก
กัดรักเลยเหรอโอ้ไม่กลัวเหรอครับ
นี่ อะไรนะ
เสียงดังจังเลยแล้วอีกตัวหนึ่งอะตัวอะไรอะลูก ที่มันมีหนามอะ
อันนี้นะมา
มันมีหนามที่หลังอะลูก
มัน
ตัวอะไรอะ เสียงดังจังเลย ไหนหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อยตัวนั้นอะ
ตัวนั้นอ่ะ
โหมันดุกว่าทีเล็กอีกนะน่ะมันมีหนามด้วยน่ะ
มันมีน้ำด้วยอ่ะ
ใช่
มันมีน้ำบูด้วยอ่ะ
เออมันสู้กันได้ไหมสู้กับทีเล็กได้ไหมครับ
งู ไก่
ได้เหรอลูก ไหนดูซิเอามาสู้ทางนี้สิ สู้ทางนี้สิ
ตู้
อ๋อ
ไก่
ไหนสู้กันสิ
มีอันนี้ด้วย
เอาสู้กันสิ ไหนสู้กับทีเล็กอุ้ย งั้นเลยเหรอ ดูสิครับใครจะชนะครับ โอ้สู้กันใหญ่เลย สู้กันใหญ่เลยโอ้ ตอนนี้ทีเล็กลุกแล้วครับโอ้ทีเล็ก กัดแล้วอุ้ยกัดคอกัดคอ ทีเล็กกัดคอแล้วอุ้ยกัดหลังแล้วกัดหลังแล้ว ทีเล็กกัดหลังแล้ว อุ้ยสู้ไหวสู้ไหวไหมฮักมาสู้หน่อยฮักมาช่วยสู้หน่อย อุ้ยอุ้ย อุ้ยฮักมาแล้วฮักมาแล้ว ฮักมาช่วยสู้แล้ว มาแล้วครับโอ้อุ้ย โอ้กัดฮักแล้ว กัดฮักแล้วกัดฮักแล้ว
มีนะ มีนอนนอน นอนไหม นอน ให้นอนนอนนอนไว้
นอนได้ไงต่อ ฮะ อ้าวไปอยู่โน่นแล้วเหรอ
รองเท้า
รองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าไดโนเสาร์
เอ้าโอ้ไปทับฮักเลย ไม่สงสารมันเหรอลูก สงสารฮักไหมเนี่ย
สงสาร
สงสารฮักก็อย่าทำฮักสิลูก ฮักเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ คอยช่วยโลก
ก็แกจะก็แก ก็แก ก็แกก็รัก ก็แก ก็แกก็รัก
ก็แก่เลยลูก
ก็ แก ก็หลังไดโนเสาร์ตายนะ
อ๋อก็แกเกาะหลังไดโนเสาร์ได้เหรอลูก ก็แกมันขามันเหนียว มันเกาะหลังไดโนเสาร์เหรอรักเคยเห็นก็แกเกาะหลังไดโนเสาร์เหรอครับ
เห็นนะ
เห็นตอนไหนอะครับ
เห็นตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้เหรอบ้านเราไม่มีก็แกลูก มีตรงอยู่ตรงไหน
มีตรงมืดมืด
มืดๆเหรออันนั้นจิ้งจกหรือเปล่า
ได้เล่นเป็นหัวจิ้งจก
ไม่มีไซเรนเฮดหัวจิ้งจกไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะ
ใช่
ไม่มีอ่ะ
ไหนแอนทำไมมันนอนอย่างนั้นนะลูก
มันนอนนานนั้นอ่ะ
อุ้ย สงสารฮักลูก
ไดโนเสาร์ลูก
โอ้สู้เหรอสู้ฮักเหรอลูก อุ้ยไม่สงสารมันเหรอ สงสารฮักนะลูก
กิน
โอ้กินฮักเลย โอ้ โอ้ไดโนเสาร์กินฮักเลยเหรอ โอ้ย
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าได้ อันนี้ได้
อุ้ยกัดเลยกัดเลย อุ้ยกัดแขนกัดแขน อุ้ย
ได้รองเท้า อุ้ยได้รองเท้าเลยอ่ะ อักได้รองเท้าอ่ะ
ฮักใส่รองเท้าเหรอ
อักน้อยใส่รองเท้าได้อ่ะ
ฮักน้อยก็ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าอ่ะ
ทำไมต้องใส่รองเท้าให้ฮักล่ะครับ กลัวมันไปเหยียบใส่หนามเหรอ ป้องกันฮักไปเหยียบหนามใช่ไหมลูก
เหยียบน้ำไดโนเสาร์
ไอรอนแมนมาสมทบแล้วเหรอครับ ไหนไอรอนแมนน่ะ
นี่
นี่ไอรอนแมนมาสมทบแล้วเหรอ เอามาสู้กับไดโนเสาร์ใช่ไหม ไอรอนแมนจะสู้ไดโนเสาร์ได้ไหมครับ อ้าวทำไมมาโจมตีฮักล่ะเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
มีใบ
มีไฟด้วย
มีใบด้วยมีแดง นี่ ดู มันดูใต้นี้เอง มันดูใต้นี้เองมันดู ต่อ นี่เอง
มีต่อยทอเลยต่อยทอเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้ย ไม่เอาลูกไม่เอา เล่นดีๆเล่นดีๆโอ้ย ไม่เอาไม่เอาลามไปพัดลมแล้วน่ะ
ไดโนเสาร์นี่เองอ่ะ ไดโนเสาร์
เอาทอมาใส่รองเท้าเหรอ
มันเนื้อน้อยอ่ะ
อ๋อนี่อยู่รวมกันแล้วใช่ไหมรักสามัคคีกันแล้วใช่ไหม มันคืนดีกันแล้วใช่ไหมครับรัก
นี่อันนี้อ่ะ
อ๋อคืนดีกันแล้ว อ๋อไม่ทำร้ายกันนะเป็นเพื่อนกัน นี่นะรัก ไม่ทำร้ายกันนะเป็นเพื่อนกัน สุดท้ายก็คืนดีกันนะ อ่า โลด้วย
และด้วยใจ
ตีกันแค่ไหนสุดท้ายก็คืนดีกันเป็นเพื่อนกัน พอแล้วครับรัก บ๊ายบาย
กดแชร์ กดไลค์กดแชร์